สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงเกือบครึ่งทางแล้วนะครับผม
ทางครับ ต้นทาง
อีกนิดนึงจะครึ่งทางแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูต่อไปนะครับโอ้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้1 ชั่วโมงแล้วนะครับ ยังไม่รู้เลยครับว่าถึงไหนครับอยู่ในป่าอยู่เลยครับผม โอ้ ตอนนี้ผ่านมาเกือบ2 ดอยแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามรอดูกันนะครับ เดินต่อแล้วครับผมโอ้ ตอนนี้เราเดินขึ้นกันมาต่อแล้วนะครับ ด้วยหนทางอันยากลำบากครับผม
ไม่เป็นชั้นอะไรจะอยู่สูงที่อยู่ต่ำ
จากนี้เป็นหนทางที่ยาวไกลมากครับดูเลยครับผม โอ้ขึ้นไปโคตรสูงเลยครับ ตอนนี้นะครับ เราเจอทางชันกว่าเดิมครับผม โคตรเหนื่อยเลยครับ โอ้โห ฮึบปึ๊บ นี่ครับ ชันมากเลยครับโอ้โห โอ้ โห เป็นหนทางที่ชันมากเลยครับ กว่าจะขึ้นไปถึงเนี่ย ไกลมากนี่คือจุดข้างบนครับผม โอ้ โอเคครับแค่นี้นะครับตอนนี้นะครับ เราก็เดินมา เกือบจะ2 ชั่วโมงแล้วนะครับ ในที่สุด เราก็เจอความหวังอีกครั้งนะครับ นี่ครับ นี่คือยอดเขาแรกที่เรามาถึงนะครับ โอ้โห นี่ครับ กว่าจะเดินมาถึงตรงนี้นะครับ ใช้ความยากลำบากเป็นอันมากเลยนะครับ โอ้โห ตอนนี้ เหนื่อยมากเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราเลยเขาที่2แล้วนะครับ กำลังจะขึ้นยอดเขายอดสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับเอ้ยเริ่มร้อนแล้วครับ นี่ครับ สมาชิกที่ยังหลงเหลืออยู่ของเรานะครับผม โอ้โห คนอื่นนำขึ้นไปหมดแล้วครับ หลังจากนี้นะครับ เราจะเดินขึ้นไป จุดบนนู้นนะครับผม งั้นก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราก็ ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ บรรยากาศร้อนมากเลยครับตอนนี้ ดูครับ โห เดี๋ยวขอไปกินข้าวก่อนนะครับ